เอาเต็มที่เต็มร้อยร้อยกว่า
อันให้แม่หมอน แม่หมอนเอาไหม เออเอา
เอาล้นมองว่าได้ก็มือไว้น้ำมันกันแล้วหรอกเนอะ
นั่งให้กำลังใจจะต้องสาม
ได้ก็ได้เนี่ยไว้น้ำมันกันแล้ว
นั่งให้กำลังใจไม่ออก ร้องให้จบไป
เออเอา คันนั่งอยู่พี่เนี่ยคืนไม่มันบ่ฮอดมันเสียงขาดตอนนั่งอยู่นี่ล่ะพอดี ทีมสุดท้ายเอาโลดเอางามๆเนี่ย เดี๋ยวไปลง YouTube ดีเด้อ เออ เอากราบพร้อมกันนะก่อนกราบงามๆพร้อมกันนะก่อน เออเอาหนึ่งสองกราบพร้อมกัน เดี๋ยวเอาไม้พร้อมกันเด้อ เอาเออ
อัญชลีวันทาภิวาท
โอ้พร้อมกันคนละเทือ
อัญชลีวันทาภิวาทพยานฟังในใจอยู่ลงพร้อม
เออ เอาผู้ใดต้นเสียงขึ้นเลยบัดเนี่ย
เสียง ว่า รุ่นนั้นรุ่นที่ทอดไป มีโอกาสไปไกลไหมจะได้สอน มันจะได้ว่าสินั่น นี่เขาบอกว่า ไม่หลายในคน เพื่อ พระครูวิเศษสารกิจเจ้าว่าได้เขียน เพิ่นเก่งอยู่นี่เพิ่นแต่งให้ขายได้เนี่ย เป็นเทศโปรดสัตว์ เพราะว่า อยู่ทำมาเป็น นี่แหละเพิ่นเทศในสมัยนี้มีมาเนาะเทศ เอาไงก่อนเข้าจะโต ทธองค์ขึ้นประจำพรรษา อยู่ที่เมืองอินทา กันดา พอมาถึงตอนนี้รอก่อน กลับมาย้อนก่อนสาร อาจารย์ผู้แต่งก่อนให้ฉันแต่งเป็นกลอนสารพันเรื่องบูพา พอเวลาได้มาพบไปมา 3 เดือนให้กาโนี้พอดี พระสงฆ์อยู่ด้วยความโศกี90 วันพอดีเป็นวันปวารณา ออกพรรษาแล้วนะคะพระคุณเจ้า ก็ถึงเวลามาอยู่ร่วมกัน พระพุทธองค์ลงมาจากสวรรค์เพราะเป็นวันสำคัญจึงตักบาตรเทโว โอ้ พุทธองค์ผู้ประเสริฐ แสนล้ำเลิศอยู่ในโลกา พระพุทธองค์ขึ้นประจำพรรษา อยู่ที่เมือง ด้วยการแสดงธรรม ชักนำพระมารดาให้รู้แก้ว ด้วยการแสดงอภิธรรมใน โปรดโลกนี้ให้สำเร็จความประสงค์ องค์กษัตริย์ได้ลงโปรดโลกโลกา มองเห็นพระจันทร์นวลสว่าง สวยงามเหมือนฟ้า จะรักษา วันนี้สมหวังพระองค์เทศน์ฟังเรื่องเทศนา
ดีจังหนาเป็นวันพระสงฆ์เกิด แสงลำเลิศที่เราได้พบผ่าน ปัจจวัคคีย์นี่แหละเป็นหลักฐานให้ความรู้เหตุการณ์ได้ครบองค์พระไตร กุศลใดที่พวกเราได้พึ่ง ควรคำนึงชาติก่อนได้ทำมา เป็นคนรวยก็ยิ่งรวยนักหนา เป็นเพราะบุญนำพาให้เราสุขสำราญ เบิกบานกันทุกคนทั่วหน้า ด้วยแรงศรัทธามาทำบุญสุนทาน ฮีตอันเก่าของเดิมอีสาน รอให้ยืนยาวนานชั่วนิรันดร์เทอญ